อยากขอบคุณพี่โตอีกหลายๆรอบเพราะว่า <laughs> จริงๆรอบนี้คงเป็นรอบสุดท้ายแล้ว คือ ผมดีใจจริงๆ
ไม่สุดท้ายหรอกต้าห์อู๋เดี๋ยวต้าห์อู๋ก็จะมีเวทีต่อๆไปให้ขึ้นพี่ก็จะรอดูต้าห์อู๋ขึ้นเวทีอื่นๆเวทีใหญ่ๆต่อไป เราก็มีโอกาสได้เจอกันได้เล่นด้วยกันตลอดเสมอเดี๋ยวพี่ไว้เราได้เจอกันอีกแน่ๆ
ครับ เดี๋ยวไว้แวะไปฝากซิงเกิลที่2ร่วมกับซิงเกิลที่1ไปเลยแล้วกันครับ
ต้าห์อู๋มานะครับ อีกหนึ่งเพลงที่ผมคิดไว้ในใจเลยแล้วผม โทรบอกน้องเขาว่าผมอยากให้เขาร้องเพลงนี้ เพราะ เขาเคยเล่าให้ผมฟังถึง เขาโตมาในครอบครัวของ นักร้อง ให้ต้าห์อู๋เล่าดีกว่า
ครับ ตั้งแต่จำความได้นะครับสิ่งที่อยู่ในหูผมมาตลอดคือเสียงกลองเสียงซอ เสียงขิม เสียงร้องงิ้วของป้ากับม้าครับ บ้านผมเป็นเจ้าของโรงงิ้วครับ แล้วก็เป็นสิ่งที่ เป็นความทรงจำที่เก็บมาอยู่ตลอด ผมไม่แปลกใจเลยว่า ทำไมผมถึงร้องเพลงได้ จริงๆบ้านคนงิ้วนี่ลำบากมากนะครับ รวยยากมากต่างกับชาวจีนที่มาแล้วมาทำธุรกิจมาก แต่ว่า มรดกที่ล้ำค่าที่ป้ากับมาทิ้งไว้ให้คือเสียงของผมครับ มันเป็นสิ่งที่ จะไม่มีวันหายไปครับแล้วผมรู้สึกว่ามันพิเศษมากๆ การร้องเพลง ผมรักมันมากๆเพราะว่า นอกจากการที่เราจะได้สื่อสารแล้ว ผมเชื่อว่าหลายๆคนทั้งผู้ฟังและคนร้องเองก็ตาม จะต้องเคยมีโมเมนต์ที่เราเก็บไว้ใน time capsule ครับ กับใครสักคนหนึ่ง เรื่องราวสักเรื่องราวหนึ่ง กับเพลงเพลงหนึ่ง วันนี้ผมก็มีเพลงอยากจะมาแชร์ให้ทุกๆคนได้ฟังครับ เป็นเพลงรัก เป็นเพลงที่ผมร้องแล้วก็ได้คิดถึงเขา ถึงแม้ว่าเขาจะไม่ได้อยู่แล้ว เวลาร้องเพลงทุกครั้ง ผมรู้สึกไม่กลัวอะไรเลย เวลานึกถึงเขารู้สึกว่า เขาคอยดูเราประสบความสำเร็จต่อไปอยู่เรื่อยๆ มันทำให้ผมเข้มแข็งขึ้นทุกวันครับ แล้วเพลงนี้ผมอยากจะมอบและก็แชร์ความรักนี้ ผมไม่รู้ว่าใครเคยมีประสบการณ์แบบนี้บ้างแต่ผมเชื่อว่า ถ้าการที่เราได้รักใครสักคนหนึ่งอยู่ถึงแม้เขาจะไม่ได้อยู่เราแล้ว ความรักนั้นมันยังคง มีค่าให้คิดถึงอยู่เสมอครับ
พี่จะบอกว่า พี่เชื่อว่า คุณพ่อ มองลงมาแล้วก็ภูมิใจ
ทุกครั้งที่ฉันคิดถึงเธอ ใจมันเคยปลอบตัวเองอยู่เสมอ ว่าเธอนั้นเป็นสุข ไปแล้ว ทุกครั้งที่ฉันนั้นเห็นภาพเธอ วันคืนเก่าๆก็กลับมาเสมอ มีแต่เธอที่จะไม่กลับมา แล้ว ยังมีอีกหลายสิ่ง ที่ฉันยังไม่เคยพูด สักที และมีอีกหลายอย่าง ที่ไม่เคยทำจนวันนี้ รักเธอทั้งหมดของหัวใจ สิ่งเหล่านั้นเก็บไว้ข้างใน เธอได้ยินไหม คนดี อยากขอ ให้ความรู้สึกที่ฉันมี ส่งไปถึงเธอที่แสนดีว่าชีวิต นี้ฉันมีเธอ ดึงความฝัน จะพบกัน อีกได้ไหม หากฉันนั้นรู้ตัว ก็คงไม่มัวเก็บมาจนวันนี้ โอ้คนดีฉันคงได้บอกไปแล้ว ยังมีอีกหลายสิ่ง ที่ฉันยังไม่เคยพูด สักที และมีอีกหลายหลายอย่าง ที่ไม่เคยทำจนวันนี้ ฉันรักเธอทั้งหมดของหัวใจ สิ่งเหล่านั้นเก็บไว้ข้างใน เธอได้ยินไหม คนดี อยากขอ ให้ความรู้สึกที่ฉันมี ส่งไปถึงเธอที่แสนดีว่าชีวิตนี้ฉันมีเธอหนึ่งความฝัน จะพบกัน อีกได้ไหม แล้วสักวัน จะไปหา